วันนี้สูตรตัวใหม่ฮะโอ้มีสูตรประมาณ100ตัวได้ครับ โอเค นะฮะ กลับมาแล้ว พร้อมกับ สูตรตัวใหม่นะฮะ ช่วง ฮัลโหลนะฮะ ก็ คือต้องบอกว่านะครับ เรื่องของการสมาธิสั้นเนี่ยคือ จริงๆ คำว่าสมาธิสั้นคือจริงๆคือมันก็เหมือนเป็นโรคเป็นอาการอย่างหนึ่งนะครับ คืออาจจะแบบโฟกัสอะไร ได้โฟกัสสิ่งทั่วไปได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่า คือ ถามว่าผมเคยเป็นไหมว่าผมก็ คือด้วยความเป็นเด็กแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่า ได้ฝึกอะไรเยอะมาก่อนนะฮะแล้วก็ สมัยก่อนที่บ้านนะครับเขาก็ เรียกได้ว่าอาจจะ ปล่อยเขาเลี้ยงปล่อยก็คือผมได้ดูขบวนการ5สีผมได้ดูนั่นนู่นนี่เป็นประจำก็คือ เขาก็ตามใจระดับนึงแหละแต่เขาก็จะมีความเข้มงวดเรื่องการเรียนนิดนึงนะครับก็ แต่ผมก็เป็นคนเรียนหัวกลางๆก็ไม่ได้เรียนเก่งสักเท่าไหร่นะครับก็เพิ่งมาขยันตอนช่วงม.ต้นนะฮะ ก็อันเนี้ยพูดจากประสบการณ์ตัวเองนะครับแล้วก็เปรียบเทียบตัวเองในวันนั้นกับวันนี้ซึ่ง ตอนแรกกับผมไม่เข้าใจหรอกว่าเฮ้ย เราเนี่ย เป็นคนปกติทั่วไปแต่พอมานึกย้อนทีหลังว่าพอเราฝึกเรื่องการนั่งสมาธิมาแล้วเราก็เริ่มฝึกเรื่องของการ พอเรามีข้อมูลมากขึ้นเกี่ยวกับคนที่เป็นโรคสมาธิสั้นผมก็นึกในใจโหแม่งอันนี้กูเลย กูเคยเป็นแบบนี้จดจ่ออะไรนานไม่ได้แต่ผมก็ไม่ได้แบบเป็น hyper นะผมก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปแต่โดยในช่วงแรกเนี่ยเวลาผมนั่งสมาธิผมก็จะนั่งอยู่ได้ไม่นานผม ก็เลยแชร์ทุกคนได้ว่าให้ไล่ step แบบนี้แล้วคุณจะทำได้นานขึ้น นะครับ อย่าง ผมแนะนำนะครับว่า ถ้าคนทั่วไปที่ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ทำงานนะครับ ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วอยากนั่งสมาธิได้เต็มที่นะครับโดยที่แบบไม่ได้มีง่วงหาวหนาวนอนอะไรแบบเนี้ยก็ควรจะนอนประมาณ7ชั่วโมงขึ้นเพราะว่าร่างกายมันก็จะแบบเฟรชได้เต็มที่นะฮะ8 ถึง 10 ชั่วโมงโอ้โหคุณยาวเลย ถามว่า คือทุกวันนี้ผมก็ ดันนอนดึก นอนก็ไม่ได้ดึกหรอกครับแต่ว่าตื่นมันก็จะนอนประมาณสัก6ชั่วโมงกว่าซึ่งอาจจะมีปัญหานิดนึงนะเนี่ยเวลามานั่งสมาธิตอนเช้าแต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็โชคดีว่าเก็บระยะมาเยอะนะครับแต่ว่า ก็จะเอามาบอกกับทุกคนได้ว่าเฮ้ย อันนี้นะคุณถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณแก้ไขงี้นะครับ เสร็จแล้วยังไงต่อเวลาคนที่ อันนี้คือได้ยินเสียงชัดนะครับทุกคนที่ดูอยู่23คน โอเคครับกลับมาต่อครับก็ คือ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเวลาไล่สเต็ปคือ ใครที่ คิดว่าตัวเองอาจจะจดจ่อได้ไม่ดีครับเวลาคุณใช้สมาธิแก้คุณหรือคุณอาจจะไม่ได้นั่งสมาธิก็ได้เวลาคุณจดจ่อกับอะไรคุณค่อยๆค่อยๆไต่ระดับของการจดจ่อของการโฟกัสณตรงนี้นะ มันจะทำให้คุณอยู่กับสิ่งนั้นได้นานขึ้น แต่สมมติว่าโอ้ขอบคุณหัวใจกับ ดอกไม้นะครับโอ้ขอบคุณหน้าเหลืองครับขอบคุณครับขอบคุณกลับมาต่อนะครับก็ สำหรับ คนที่ เรียกได้ว่า คิดว่าตัวเองจดจ่อได้ไม่นานนะฮะก็ เราตัดไอ้นี้ก่อนนะ ผมตัด เรื่องนี้ก่อนนะผมตัดประเด็นที่ว่า จดจ่อกับสิ่งทั่วไป กับจดจ่อกับสิ่งที่ชอบถ้าเป็นสิ่งที่ชอบอ่ะคือแทบไม่ต้องพูดอะไรเพราะว่ามันเป็นความสนุกมันเป็นความต้องการมันเป็น ขอบคุณ คุณโซเวตนะครับ คือถ้ามันเป็นความต้องการมันเป็นอะไรที่เราสนุกเราก็จะเล่น ขอบคุณครับสวัสดีคุณโสเพชรนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับก็ สำหรับใครที่แบบว่า จดจ่อได้ดีกับเรื่องที่ตัวเองอันนี้มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับสมัยก่อนผมจดจ่อกับการดูการ์ตูนเนี่ยได้ทั้งวันนะครับจนรู้ว่าตัวเองเฮ้ยมันผมเคยดู หนังหรือดูการ์ตูนเกินเวลาไปแบบคือเพลินอ่ะ อันนั้นคือสิ่งรอบผมจะไม่พูดเพราะว่าคุณจะแบบถ้าคุณเจอเรื่องที่ชอบคุณจะทำ ทั้งวันได้เลยอ่ะ จนลืมเหนื่อย แต่สมมติว่าถ้ามันเป็นสิ่งทั่วไปนะครับถ้ามันเป็นสิ่งทั่วไป คือ ถ้า คุณคิดว่าเฮ้ยการทำงานฉันหรือการทำอะไรมันอาจจะจดจ่อได้ไม่ดี ถ้าคุณไม่ได้ อาจจะ ไม่อยากแบบฝึกนั่งสมาธิ ก็ค่อยๆค่อยๆแบบว่าคุณค่อยๆทำเหมือนเวลาคุณออกกำลังกายเป็นเซตอ่ะ คุณออกกำลังกายเป็นเซตแบบ คุณอาจจะแบบ เริ่มจากเบาๆเริ่มจากจดจ่อสมมติโดยปกติคนอาจจะจดจ่อได้ประมาณสัก 30 นาทีแบบเข้มๆนะฮะคุณก็ค่อยๆพอคุณเริ่มรู้แล้วเอ้ยเริ่มรู้สึก จดจ่อไม่ได้แต่เราก็อยากจะเพิ่มการจดจ่อคุณก็ค่อยเพิ่มไป1นาทีครั้งนี้1นาทีครั้งหน้า2นาทีครั้งหน้า3นาทีแล้วมันก็จะยืดระยะได้นะครับแล้วมันจะเป็นผลดีในระยะยาวเวลาคุณทำงานอย่างอื่นอย่างตอนแรกกับผมพูดเลยนะผม อ่ะถ้าเปรียบเทียบกับการอ่านหนังสือนะครับ เรื่องแรกผมก็แบบ ทำไมถึงคนที่นั่ง อ่านหนังสือแม่งมันนั่งกันเป็นวันได้มันไม่เบื่อ เสร็จแล้ววันนั้นนะฮะ ผมเจอ มันเป็นช่วงที่แบบผมก็ กำลังทำคอนเทนต์พวกนั้นอยู่พอดีแล้วเนื้อหาแล้วอะไรอย่างในตอนนั้นนะผมแบบ ทำไปด้วยจดไปด้วยแล้วก็อ่านแบบ เพลินๆอ่ะ สุดท้ายนะ ผมมาดูดี3 ชั่วโมงเข้าไปแล้วจ้ะ ผมก็แบบตกใจอ๋อผมอ่านหนังสือเรื่อง Shoe Dogs ของ Nike ผมก็อ่านเสร็จแล้วก็ ผมก็อ่านแล้วก็หลังจากนั้นก็อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมคนมันถึงอ่านได้ยาวเพราะว่าแบบหนึ่งด้วยเนื้อหาสองด้วย ความต้องการอยากจะศึกษาตรงนั้นอ่ะ คือมันก็จะมีบางช่วงที่ผมเบื่อ บ้างแต่ว่ามันด้วยความที่แบบผมก็อ่านหนังสือมาคือช่วงนั้นคือแบบ ทำ เก็บคอนเทนต์เก็บเนื้อหาพวก การสร้างธุรกิจพวกเนี้ยคือ เก็บมาแรกๆก็อ่านได้ทีละนิดทีละนิดหลังๆมันก็จะยาวๆยืดยาวขึ้น ทำให้ยังไงครับทำให้แบบว่า พอมาทำอะไรผมก็จะจดจ่อได้ดีขึ้น ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับเริ่มจากเอ้ยถ้ารู้สึกเบื่อแล้วก็เอ้ยลองดูว่า งานที่เราทำเราจะยืดอะไร ได้ไปอีก คุณทำอันนี้ เสร็จแล้ว ลองยืดการโฟกัสอะ ไปอีกนิด นิดหนึ่งเหมือนผมที่เคยสอนทุกคนว่าเฮ้ยสมมติถ้าคุณรู้ว่า ตัวคุณโดยปกตินั่งได้ประมาณ3นาที พอ3นาทีร่างกายมันจะเริ่มส่งสัญญาณแล้วเอ้ยอันนี้คือ step ของการชินถ้าหลังจากนั้นคุณจะต้องเริ่มฝืน ไปอีกนิดนึงเดี๋ยวถ้าคุณนั่งสมาธิแล้วมันจะมีอาการคือคุณจะรู้เลยว่าอ๋อนี่คือร่างกาย มันชินตรงนี้นะพอเกินมาจากเนี้ย คุณจะต้องยืดเองจะต้องใช้แบบแรงโฟกัสยืดเอง ซึ่งนะฮะ มันใช้ได้กับทุกวิธีตอนสมัยผมซ้อมวิ่งตอนนั้นจะไปสอบเตรียมทหารนะฮะ แรกๆผมก็วิ่งได้โลนึงอะ พอหลังจากนั้นผมก็แบบ เริ่มแบบเอาอึดๆหน่อยก็แบบ3โล วิ่ง1วิ่ง2วิ่ง3พอวิ่ง3โลเสร็จผมก็เปลี่ยนความเข้มข้น จาก3โล รอบแรก นะครับ รอบแรกวิ่งเหมือนเดิมรอบ2วิ่งเหมือนเดิมรอบ3เริ่มจะเหมือนกึ่ง sprint ประมาณสัก 30% นี่ก็แบบเริ่มแบบก้าวยาวสับให้เร็วขึ้นอีกหน่อยอะไรแบบเนี้ยจนณตอนนั้นนะก็การวิ่งก็ผมก็วิ่งโลนึงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ3นาที กว่าๆไม่เกิน4นาทีอ่ะ แต่ตอนนั้น800ผมอยู่ที่ประมาณ3นาทีไง อันนี้มันก็จะเป็นเคล็ดลับคือมันเอาไปใช้ได้กับทุกอย่างเวลาเราโฟกัสเสร็จแล้วเราก็ฝึกยืดออกไปอีกนิดนึงเหมือนถ้าแบบถ้าคุณเล่น weight training อ่ะแล้วคุณจะต้อง สมมติโค้ช บอกว่า เฮ้ย8ครั้งแล้ว ดันอีก1 2ไอตอนที่คุณจะต้อง push เพื่อขยายอ่ะตรงนั้นมันถ้าเป็นในทางกล้ามเนื้อมันจะรู้สึกเจ็บนิดหน่อย แต่สมมุติว่าถ้าเป็นในเรื่องของการฝึกตรงเนี้ยมันอาจจะแบบรู้สึกแบบว้าวุ่นนิดนึงนะแต่ถ้าคุณผ่านระยะตรงนั้นไปได้คุณจะยืด การจดจ่อหรือการทำสมาธิได้ดีขึ้น อันนี้เลยเป็นที่มาของคลิปในวันนี้ไลฟ์ในวันนี้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการ แก้สมาธิสั้นนะครับเพราะว่าตัวผมเองก็แบบ ก็ไม่ได้เป็นคนสมาธิดีอ่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนหัวดีไม่ใช่เป็นคนเรียนดีอะไรก็เน้นลูกขยันนะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็ประมาณเท่านี้เลยนะครับ มีท่านใดจะสอบถามอะไรไหมครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมจะลงไลฟ์แล้ว นะฮะเพราะว่าโดยปกติผมก็จะมาแต่เดี๋ยวอาจจะแบบว่าดูก่อนว่าหลังจากนี้อันนี้คือผมอยู่ร้านกาแฟเดี๋ยวตอนนี้สตูดิโอ ห้องไลฟ์ที่บ้านนะครับห้องไลฟ์ที่บ้านคือก็ตกแต่งทำอะไรแล้วก็ test ระบบเสร็จแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ก็อาจจะแบบ ยืดได้นานขึ้น เป็นชั่วโมงฮะ โอเคมีท่านใด จะถามไหมครับถ้าไม่มีถามนะครับก็เดี๋ยว อีก15วิผมก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นเริ่มอาทิตย์หน้าครับผมอาจจะไลฟ์สักชั่วโมงหนึ่งเผื่อใครสงสัยหรือว่า เปิด engagement นิดนึงนะฮะโดยปกติผมก็จะมาประมาณเท่านี้แหละ ใช่ เพราะว่าผมชอบแบบไลฟ์ช่วงเวลาแบบร้านใกล้ปิดนิดนึงเพราะว่า เพราะว่า <laughs> คนน้อยนะฮะก็ เอาเป็นว่าวันนี้ขออนุญาต ลงไลฟ์ก่อนนะครับก็ยังไงใครสงสัยอะไรหรือต้องการข้อมูลตรงไหน คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวมาตอบคำถามให้นะครับก็วันนี้ก็ไปก่อนขอบคุณ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณคุณศกเวทนะครับแล้วก็คุณโสภิตนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็วันนี้ขออนุญาตลงก่อนนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าครับเดี๋ยวช่วงประมาณสักหลัง 2 ทุ่มผมอาจจะมาไลฟ์ ให้กับทุกคนได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ไปก่อนขอบคุณทุกคนมากสวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ